ทินนางตุมเห ปุญญังปสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังรัก
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ภวตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว
นัสทธา
โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา
ขันตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
อ่าตอนนี้ตั้งจิตตั้งใจกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนอะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะ มุนลุก โยมมันรู้เรือยุกนิดเลยเมนโอยตี
มันลุก เออมันลุกมันลุกเออมันลุกเด่นเนาะ
หน่วยมุนลุก มาเด้อพี่น้องมาร่วมตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนาฉลองเนาะเหมือนเนนที่ได้พรมฉลองเนาะเออเนี่ยมาจับเสื้อต่อๆกันเนาะจะได้รีบเสร็จเนาะเพราะว่าพิธีนี้มันจะต้องต่อเนาะ มาพรมฉลองอนุโมทนาไอ้เนนลุกออกก่อน
เน้นเน้นพอแล้วเน้นตัวใดซ่องนะมาพี่
เดี๋ยวไปได้ซองที่บ้านอีก
มานี่มานี่เน้นเดี๋ยวได้ซ่อง อย่าอย่า
อ่านี่นี่แก้วได้มานี่อ่านี่มา มาร่วมฉลองอนุโมทนาให้คนเดินทางไปภูมิภพโลกหน้ากัน
นั่น
มาเรื่องนี้ เรื่องร่างกายเก็บอันเดียวตรอดอย่างที่ มันบ่ได้บ่
บ่ได้เลย
บ่ได้เลย
แต่จำนั้นแล้ว
เดี๋ยว มันยังไม่ได้นี่เก็บเดี๋ยวผมยังไม่ได้จบพิธีเลยจะเอาร่างกายเขาไปในกรวดน้ำส่งเขาเออ เออเนี่ยจะเก็บไอ้เฉพาะร่างกายผมก็จะได้ไปกรวดน้ำส่งเขาเออ อาการสามสิบสองเขาจะได้ไปส่ง เอาขึ้นครูส่งเขาตัวนี้ หมดแล้วเนาะ
คือตาดีเถอะ
อ่ะไก่เด้อ อ่ะไก่เด้อ นะตะทน
ตะทอนตะทอนไก่เด้ไก่ไก่อยู่ไหนได้จับไก่มาบ่ตะทอน
โอ้หนอ
เราเมียนของอยู่
เออ เออเฝ้าคนจะเฝ้าจะเร็วเร็วอยู่นี่ อ่ะเกสาลุปะรูสวาโสคันวาปัจจนังวาโอลาริกังวาปัญจคันธารุปักโทเวทนาคันโท เกสาลุปะรูสวาโสคันวาปัจจนังวาโอลาริกังวาปัญจคันธารุปักโทเวทนาคันโท
อุ้ยไก่ตัวนี้มันลังสิเริ่มไข่ได้นี่ ปีกบ่แม่นบ่ไก่โจรบ่นี่
เกสาลุปะรูสวาโสคันวาปัจจนังวาโอลาริกังวาปัญจคันธารุปักโทเวทนาคันโท อ่าทีนี้ตื่นชาอ่าตื่นแล้วเด้อยายเอ้ยได้เดินไปแรงอ่าจะได้รายงานตัวเจ้าบ้านเจ้าเมืองเขา
ตื่นแล้วเด้ อ เออเอามาล้างหน้าล้างตา
อ่าในตางหน้าล้างตาแต่งตัวสะอาดเดินไปบ้านเขาเองบ้านเมืองใหม่เราต้องแต่งตัวสะอาดจะได้เขาเออว่ายายมาเนี่ยโอ้ยายเนี่ยแต่งตัวสวยแท้
อืม อืม
อ่าเออจะได้รับเป็นลูกบ้านลูกเมืองแล้วก็เขาไม่บอกที่บอกทางอีกก็ยากอีกอ่า อ่า ม่วนบ่ อ่าทังตัสสะเกสังธัมมังตัสสะเกสังอ่าโอ้ตัดเป็นผมอย่างสวยอย่างงามเลย อืม
โอ้ส่งอันนี้ยังเท่เลยวะ
อืม
อืม
โอ้อย่างงามเลย
บ่อยากได้
งามแล้วจะได้เออ อ่าจะได้วีผมวีเผาผมอ่าทาผมทาแป้งสะอาด
อย่างงามครับโอ้มีหมดแหวนหมดวี แป้งว่า
ทาปงทาแป้งหอมหุยเลยนะ
โอ้
หอมหุยเลย
ตะเล่เนี่ยนะ นั่นน่ะตะเล่
โอ้ หอมหุยเลย อ่าทีนี้ก็จะได้อ่ามีผมวีเผาสะอาดสะอาดเนาะตัด โอ้งามละไปงามละเนาะโอ้
งามงาม
อะทิตะ
วีวีก็งามอยู่แล้ว
กายโย
วีตื้มแห่งงามคักบัด
ปะทวีเสสติพุทโธอะเป
มันเป็นหัวจะหัวยังบ่มีผม
นิรัต โอ
วันจะได้ส่ง้นี่เอ้ยว่าหกสิบปีผู้ใดก็ได้
อย่างงามเติบละ อ่า งามเติบละตอนนี้ก็ลูกหลานจะได้ฝากฝังให้เจ้าบ้านเจ้าเมืองอ่าแต่ที่ได้เดินทางไปเป็นลูกบ้านลูกเมืองใหม่ก็จะได้รับรู้ว่าเอออ่าคุณแม่ยังเอาคุณแม่
ว่า ไอ้
ลำไพเนาะได้เดินทางจากโลกมนุษย์ไปแล้วตอนนี้ก็ได้ไปเป็นลูกบ้านลูกเมืองของท่านแล้วตอนนี้ก็ได้รับรู้ว่าอ่าลูกหลานได้ส่งทางไปแล้วก็ตอนนี้เด้อได้บอกที่บอกทางแกเดินด้วยเด้อพุทโธธัมโมสังโฆพุทธาศิลาจาคานุสติพุทธังนวันตังสังฆาเทวานังอภิวาติมิพุทธังธัมมังสังฆังอรหังจโกอิปะติตังติมิโรโยติมิมรณาธัมมาหิสุขะโต
อย่าว่าลำไยเด้อ นั่น
อ่า โกยโกยแล้วทีนี้อากราบนิมนต์เนนเก็บก่อน อ่า
เล่นเล่น
อ่าทีนี้ก็จะได้ผมจะได้เซ็น
มามามาใส่ใส่ใส่ใบตองอันนี้ใส่นั่น
อ่านู่นนู่นเอาใบตองไปเตรียมไว้เขายัง
เออใบตองเตรียมไว้เด้อ
เออเออ
เก็บเป็นบ่กล้าบ่เณร
อ่าเนนเก็บอ่า
เอาว่าเป็นหยังดอก
มีมีหมอแป๊ดมียังก็ส่งเบิ้ง
ย่างไป ย่างไปทางพุ่น
เออเบิ้งอันนี้ได้บันไดนี่มาบันนี้นี่มาบันนี้ก็มาพี่ผมถือเอง
อ่านี่เด้อล้างไม้ล้างมือเดี๋ยวลุกมารับไปอ่า มากินข้าวสำหรับกับข้าวที่อ่าคุณแม่ ลำไพท่านก็ได้รับล่วงลับดับไปทั้งโน้นแล้วก็นี่เด้ออ่าท่านก็ไม่ได้มาตัวเปล่าท่านก็ได้เอาข้าวเอาน้ำเอาเหล้าเอายามาฝากมาสู่มาอยู่กันกิน เพื่ออ่าในท่านได้อ่าแลกกับการเดินทางของแม่ลำไพเนาะอ่านี่เด้อท่านกินเหล้าเป็นก็กินท่านกินไม่เป็นนะก็นี่เด้อทั้งเบียร์ก็มีอ่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละที่ได้เอามาฝากมาสู่มาอยู่กันกินทุกท่านทุกคนอ่าได้กินของแกแล้วก็บอกทางเดินให้แกด้วยทางที่ไหนที่มันอ่าดีทางไหนที่มันสะดวกก็บอกแกเดินทางไปด้วยเด้อทั้งหมากทั้งพลูทั้งเหล่ายาปลาปิ้งทุกสิ่งทุกอย่างอ่านี่เด้ออ่าได้กินของแกแล้วก็ก่อนจากลากันก็เอาอีกมาพากันหาบพากันค้อนไปอ่าไปแบ่งคนที่กระจอกงอกง่อยที่มามารับไม่ได้กันนี่เด้ออ่ามารับทุกคนทุก ท่านเด้ออ่านี่ อ่า
กล้าบ่มีบ่อยู่นี่
อ่าแค่นนะเนาะอ่า
ตาเลี้ยวหาแต่เหรียญ
เออเหรียญเออเน้นหาเหรียญสิบเด้อ
ยะถาวริอ่ากิงกระนังเทวนังทักันตุกันเตรียมตูและตุมลึงนี่อ้อยอาเมลไฟกันกิจยกกงไปแล้วตะบะตะดอไปกิงกระนังนุกกันเองเนนาริตลมอนี่อ้อยเมลไฟมอนี่ลองกนตุปรับตุวินดาโลจาโอ้ยตูโดยเจเนทาลบานลึกลังเจียสเนนบานลูลังกงสัมบันเจียบุญเรียกเราอองอยมุกกงเต็งเวียซาเปียบกเจียอาจารย์ในคุมได้ได้ละโลจาเนงอ้อยตูโดยเจเนยะถาวริวาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมัง
คุณน้ำอยู่ตรงพูนพูน
ขิปเมวะสมิจิตุสัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยธามนิโชติระโสยธามสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิตสเนจังมุทับยายโนจตารโรธรรมาวัฏชันติอายุวันโนสุขัง
กูบ่เห็นมึงเฮ็ดหยังกันนี่เลย
พลังนี่เนอะอาต่างคนต่างเดินต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่เลยเด้ออาแม่ลำไพเอ้ย
ไปเสือเหี่ยวป้ายหลายเบิ่ง
อ่า อ่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่า เดินทางไปภูมิภพใหม่ละ
โอ้ยได้สองเหรียญล่ะ
นี่ไม่ ทำได้กับพ่อลูก
อีหยังได้แต่สองเหรียญตัวนั้นมาเอาแน่บ่
อ่าอ่าให้เหรียญหนึ่งซื้อจังเหรียญ